สวัสดีค่ะ พี่น้องชาววันนี้ที่ห้วยผึ้ง วันนี้ พาทุกคนมาเลี้ยงนก นกตัวใหญ่มากเลย เขาเรียกนกกระสาขายาว อุ้ยลมมาแล้ว โอ้ยลม ลมไม่เลิกไม่แล้ว มีอยู่ตรงนี้5ตัว กำลังกินหอยกินปูเชียว มันเข้าใกล้มันไม่ได้อ่ะ เพราะว่า มันจะบิน เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มันบิน เดินเข้ามาเดินเข้ามา โอ้เดินเข้ามาแล้ว นั่นสิทุกคนเห็นไหมคะ ชอบมากเลยมันตัวใหญ่ มาแอบมันทุกวันแต่มันไม่เคยแบบ จะอยู่นิ่ง หรือจะอยู่หากินได้อย่างนี้พอไม่เห็นเดินเข้ามาปุ๊บมันบินเลยอ่ะ แต่ว่ามันอยากให้มันบินมากกว่า อันนี้มันเป็นหนองหอยเยอะมากเลยหอยเชอรี่ แล้วมันก็จะมากินทุกวันเลย มันมาจากไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่เคยเห็นแต่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียก นกกระสาขายาว ตัวมันใหญ่มาก ด้านหลังเป็นป่าไผ่แต่มันไม่ได้นอนอยู่ในป่าไผ่นะ โอ้ยลมลม ลมลมลม ลม อย่าลมได้ไหม เดี๋ยวซูมเข้ามาดู เหลือ3ตัว บางวันมันจะมาเป็นฝูงใหญ่มากเลย แต่วันนี้มาน้อย เฮ้ย สองตัวนี้ใกล้เข้ามาแล้ว อุ้ยใบมะละกอ เลี้ยงนกจ้าวันนี้ มาครบทีมมาแล้ว5ตัว อีก2ตัวอยู่ด้านนี้ นี่ไง มันกินหนอนด้วย วันนี้มาแค่5ตัวเองเหรอ อุ้ยใบมะละกอ